สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยอีกแล้วนะครับกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok to home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะฮะทุกคนรอกันอยู่ใช่ไหม วันนี้ผมมาในหมวดของแผ่นรองเมาส์นะครับ ตัวนี้คือ nubwo NP สองสองสองสามสองสี่เอ๊ะทำไมรหัสมันเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยลายมันต่างกันแค่นั้นเองนะครับผมขนาดเนี่ยเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องเนี่ยลักษณะนะครับนี่นะฮะเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ มองเห็นตัวสินค้าใกล้ๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะบอกส่วนประกอบรายละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแบบไหนนะครับ จุดเด่นคืออะไรนะครับ ผมง่ายๆเลยนะครับ เราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ แผ่นรองเมาส์ไอ้ตัวนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ เชื่อว่าเป็นตัวพื้นฐานที่หลายๆ คนอยากได้แน่ๆ ไปชมกันเลยครับ เฮ้ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้วนะครับสำหรับเจ้า nubwo NP สองสองสองสามสองสี่ คือจะบอกตรงๆนะครับ ผมแกะกล่องออกมาเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ดูเหมือนกันว่ามันรุ่นไหนนะครับสำหรับใครที่สนใจสีไหนก็เข้าไปเลือกกันในลิงก์แล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าสีเนี่ยมันสาดตาทุกคนอยากจะได้มันอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวหน้าสุดเลยเนี่ย เห็นไหมฮะว่ารายละเอียดมันเนี่ยดูแบบว่าสวยมากๆเลย เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันนะครับ รายละเอียดไปทีละตัวเลยนะครับ เริ่มจากเจ้าลายจิ้งจอกตัวนี้นะครับนี่คือหน้าตานะครับดีไซน์ของเขานะครับ ออกแบบมาด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะหนืดมือนะครับ มีความหนึบแน่ๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มีความหนึบแน่ๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปวางบนโต๊ะเนี่ยสีสันไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรามาดูตัวนี้กันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเออนะฮะออกแบบมาเป็นค่อนข้างพื้นฐานนะครับ มีลายตรงนี้แบบขีดเลือดเยื่อนะครับฮิตแมนมากๆเลยสีแดงนะครับ สวยเลยทีเดียว ในส่วนของด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ องค์ประกอบวัสดุทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับในส่วนของตัวนี้กันบ้างอ่ามาเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเรนโบว์นะครับ เป็นสีลุ้งเลยนะครับ เป็นเจ็ดเฉดสีนะครับ มองได้ชัดเจนมากๆเลยและสีสวยมากๆนะครับ เนี่ยผมสัมผัสรู้สึกว่ามันนุ่มมันเรียบนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ speed นะครับ ไม่ใช่แบบ คอนโทรล นะครับ วัสดุเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยขนาดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ คูณด้วย สองร้อยสี่สิบ คูณด้วย ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ดูความบางของมันมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่แหละฮะคือในส่วนของความบางนะครับ และขนาดนะครับ ขนาดเนี่ยให้ดูกันชัดๆเนี่ยจะอยู่ในระดับที่พื้นฐานเลยสำหรับใครที่อยากจะได้แผ่นรองเมาส์ที่มันดีๆหน่อยนะครับ ไปซื้อกันได้สั่งเข้ามาในเว็บไซต์เราได้นะครับ ภาพเป็นแบบ speed นะครับ เดี๋ยวผมจะดมกลิ่นให้ดูนะครับ เอามาดมรวมๆเลย จะได้รู้มันเป็นยังไง กลิ่นเนี่ยจะออกประมาณของใหม่นะฮะแต่ว่าในตัวของตัวสินค้าเนี่ยจะไม่มีกลิ่นที่มันแบบว่าเฮ้ย ติดมือไม่มีนะครับนี่นะฮะสำหรับใครที่กังวลว่าเอ้ยเอาไปถูแล้วแบบอุ้ยพี่เนี่ยผมแบบนอนกับแฟนแล้วแฟนได้กลิ่นของแผ่นรองเมาส์ทั้งคืนเลยอะไรไม่นอนกับผมเลยจะบ้าเหรอไม่เอานะครับแบบนั้นนะครับเรานำของดีๆมาให้รีวิวนะครับมาให้ทุกคนได้ดูกัน <laughs> มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับนี่แหละฮะอุปกรณ์ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมจะให้ทุกคนดมด้วยก็ไม่ได้นะฮะดมอยู่คนเดียวนะครับก็รู้เรื่องอยู่คนเดียวนะครับซื้อเอาไปดมเองแล้วกันนะครับเอาไปใช้เองไม่ใช่เอาไปดมเอง <laughs> โอ้โหนะครับเนี่ยผมเริ่มไปแล้วสมองสมองนะครับลิงก์สินค้าอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับเจ้าสามตัวนี้ เอ็น พี สองสองสองสามสองสี่ ช่องทางการติดต่อเช่นเดียวกันอยู่ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจตอนนี้มีหมวดดนตรีนะครับเพิ่มเข้ามาก็อย่าลืมไปเลือกซื้อกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เอฟเฟกต์เปียโนหรือว่าจะเป็นคีย์บอร์ดกลองเบสนะครับจะค่อยๆเพิ่มเข้ามานะครับเรื่องของโค้ดส่วนลดด้วยก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันเป็นอย่างไรลิงก์สินค้าอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนเดิม Subscribe ด้วยตรงนี้ ขอบคุณที่รับชมครับ